สิแตกยาก็ยังกลัวมึงเบิ่งนั่นเบิ่งนี่อยู่เนาะ
มันเหี้ย
โอ้
ดีแล้ว ต้องห่วงดู
แม่นบ่
ต้องห่วงแล้วเป็นคนนี่
แม่นบ่
บักบ้า มันถ่ายรูปอีกแล้ว
กูใช้คอนเทนต์ของกู คอนเทนต์ คอนเทนต์
บ้าเนี่ย
คอนเทนต์
กินยาคอนเทนต์
คอนเทนต์ก็สิแตกยา
เอ้ย เราก็อื่นก่อนเหรอ ใคร
ใครคิดฮอดเมีย ใครคิดฮอดเมีย
จอยมันถ่ายไป จอยมันถ่ายเฮาไป ถ่ายคอนเทนต์เฮาอีกแล้ว
แล้วจะมีรายได้นะ คอนเทนต์ คอนเทนต์หลายๆ อย่างเด้ คอนเทนต์นั่นนะ
บ่ว่ะ รับ รับไหม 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 ผีบ้า ผู้ใด ผู้ใด เออ เบอร์เขาก็เดี๋ยวเบอร์โทรอ่ะ เออ พวกบ้าเอ้ย บ้า โอ้ย จอมันถ่ายเข้า คอนเทนต์ถ่ายอยู่ ถ่าย เดี๋ยวคันกินได้ก่อน บ่ได้ กินได้บ่ล่ะ อยากแกะ ฮะ ได้เบิด ได้เบิด ได้คือเก่าละ ได้คือเก่า อย่าไปมันกินยากันมัน ถ้ามันโทรไปเห็นหน้ากันใครอยู่ เห็นหน้ากันใครอยู่ เห็นเบอร์พอละ
บ่ บ่ให้พ่อ พ่อใครอยู่ บ่พ่อผู้ใดก็พ่อ
อ๋อ เข้ายัง ຊິມາວັນທີເທົ່າໃດກໍບອກມາ. 2 ຫຼື 19. ໂອ້ ໂອເຄ ໂອເຄ ລືມຂອງຝາກກໍໄດ້.
ຂອງຝາກມີແຕ່ ຂອງຝາກມີແຕ່ບາທາເທົ່ານັ້ນ. ຫອຍ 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 ເອົາຂອງຝາກ ລືມເອົາຂອງຝາກ ເອົາບາທາມາໃຫ້ມັນນີ້ເດີ. ກັບສະລິບ ວ່າຊັ້ນ ກັບສະລິບ.
ສົ່ງໃນຫຼືບໍ່? ຜີບ້າ ຄືອ້າຍຄົນດຽວ ໂອ້ ບ້າເອີຍ.
ມຶງເວົ້າເອງ ມຶງເວົ້າເອງ. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ຫາກເຊີອອກມາແຕ່ຫາໝົດເລີຍ. ໂອ້ຍ ຫາກມາຊະ. ອີ ປາຍດີ ໂອ້ຍ ງຶດກະມອງ.